วันนี้อ้ายมา4 คนนะครับอ้ายมา4 คน หัวลากตัวใหญ่หน่อยนะครับทุกคน ยาวไปเลยครับ พี่ป้าไปอันสามขา <laughs> แล้วก็มี4เหมือนเดิมครับนั่นก็เสือภูเขาครับ เสือหมอบตามตูดดีกว่าครับ เสือภูเขาไปก่อนครับ นี่ไงครับยายใส่เกียร์เลยครับ <laughs> แม่นแม่นแม่นตอนเช้านี่ลงลิงเนาะ <laughs> เจอยายแล้วครับ
ใจเฮ้ย
<laughs>
ยายอย่างกี่น่ะ
อ้าวแล้วพี่คนนั้นไปไหนละ ขึ้นไปบนพุ่นแล้วก็ นึกว่าแวะใส่เหล้าเลยนะเอาไปบนพุ่นละโอ้หายแซบเฮ้ย หายแซบตา อาตาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขาแรงครับไปนู่นแล้ว ตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วครับ ดันกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็จะสุดยอดดอยแล้วครับทุกคน เหลืออีกโค้งเดียวครับ ถึงแล้ว โอเคครับผมถึงแล้ว ครับตอนนี้ก็มาถึง ต้นยามแล้วครับทุกคน ฮะ อันน่าลงอันน้อยนะกะ สู้ตายเว้ย หายใจตั้งปากเนอะ ทางคุณดังแล้วมาตันแน่นอนอะ ฮะ <laughs> เป็นไงบ้าง
สู้ครับ
โอ้โห หน้าแดงถึงแดงถังเลย
คนไทยปะเนี่ย
<laughs>
ลงก่อน
ลงสิเลยไปเลย ต่อเลย สาวแรงดีครับนู่น ไปนู่นแล้ว วันไหนถ้าขาดปั่นนี่ขาจะเริ่มไม่ค่อยมีแรงครับทุกคน <laughs> อย่าขาดกันบ้านครับ ต้องไปปั่นบ่อยๆครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยไปต่อครับ สู้สู้สู้ ตอนเย็นคนชอบมาออกกำลังกายนะครับที่นี่ครับ เพราะว่า CO2 เยอะครับทุกคน ออกซิเจนเยอะครับ นี่ครับ ดูครับสองลุงกับหลานครับแข่งกันครับ
คันด้านหลังทำไมซ่าจังเลย
<laughs> คันด้านหลังไม่ซ่าคันด้านหลังจะดันอย่างเดียว เละเละเละจะลู่แซงเฮ้ยรถมันแรงเฮ้ย <laughs> สู้ๆครับผมสุดยอดครับ นี่ครับถ้าไม่ออกกำลังกายนะครับทุกคนโรคภัยถามหาแน่นอนครับทุกคนแต่พี่เขาก็น้ำหนักเยอะนะครับค่อนข้างจะอ้วนเลยแหละครับแต่หันมาออกกำลังกายครับถือว่าสุดยอดครับยกนิ้วให้เลยครับเดินนี่ยิ่งเดินยิ่งวิ่งนี่โหเผาผลาญอย่างดีเลยนะทุกคนนู่นลูกสาวไปนู่นละแหม ไอ้พวกบ้าพลัง นั่นลุงมันตามไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวจะได้เข็นหรือเปล่าเอาไปดูกันครับ อ้าวก็นึกว่าขาแรงแปลว่ามันมาใส่เกียร์ เป็นจังไหน เมื่อใดก็ไปกะตังเหลียบ
ลิงคำควร
เหงื่อเต็มก่อน ข้างหลังว่ายังไงข้างหลังอ่ะ ข้างหลังไว้ไหม
ในดูใหม่ใกล้ฉัน
ไม่ได้เอามาใช่ไหม เอาสู้ๆอีกดอยเดียว ไปนู่นละ นะครับ นี่ต่อให้เนี่ยดูสิ นี่ปั่นข้างเดียวนะ ปั่นมือข้างเดียวนะ ไม่ได้ปั่นข้างเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวขวา
ไปไหนมา
นี่แหละ เวลากินน้ำจิบเอาเนอะ หน้าแดงหมดเลย โอเคครับผม สู้ๆครับ สุดเลยก็ได้เนี่ยฟันเข้าไปสุดแล้วเอาหน้าลงแหมก็ได้ยังน่ะไหวไหมโอ้ยมันเวยกับฟ้ามันก่อนเว้ย เฮ้ยเฮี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 ย เฮียกี้โดดลงมาขวาขวาขวา
จะไปไหนต่อวะ
เอาหน้าแดงตึงแดงต่างเอาลงเลยเอาลงเลย เอาลงแหมลงแหม แหมแหมแหมสุดเลย แล้วแต่หรือว่าจะไปตรงใต้ยาวครับและแล้วก็ต้องยกนะทุกคนเราก็ยกเหมือนกันครับโอเคสเตย์อัวเป็นไงบ้างคะใจเต้นนิดเดียว ลุงคุณมาออกกำลังกายเนี่ยเดี๋ยวไปกินนักจะจุกเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราพักก่อนครับเติมพลังก่อนสวัสดีครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวขึ้นตะลิงนี่ครับแล้วก็ลงตะลิงแล้วก็ไปสามขาครับ <laughs> โอเคไม่ไกลครับ 2-3 โลครับผ่านมาประมาณ6 โลครับเกินครับ <laughs> หน้าแดงตึงดังต่างโลแล้วโอ้โห เอ๊ะเพื่อนฮ้องว่าเลือดสูบซีดนะเดี๋ยวหายละน้ำมูกอ่ะว่าไงจ๊ะ
เข้าไปให้แรงมันไหลมา ปล่อยให้เหงื่อไหลแล้วความทุกข์ลง ความสุขมันอยู่ข้างหน้าปั่นไปอย่าเพิ่งจอดถึงลมจะแรงแค่ไหน
ต้องไปปรับเกียร์สักอย่างอัน นั่นน่ะ นั่นน่ะ รถวิบากหาลำบาก สุดแล้ว
เขาอะลำบาก
นั่นน่ะมันต้องไปนี่มันต้องไปดันมัน ยิ่งปั่นโวยยิ่งปวดขาเข้าใจอ่ะโวยมันหน่อยกะจ้าเกินหรอจะได้มาอีก แฮมหลังจากลงตลิ่งมาเสร็จนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับทุกคนไปหนองสามขานะครับศรีบุญเรืองนะครับทุกคนก็วัดศรีบุญเรืองนะครับทุกคนไปหนองสามขากันครับทุกคนอีลุงกับอีหลานก็จะมาออกกำลังกายต่อพี่จะไปเดินเหรอ ฮะรอป้ามาอันนี้จะลูกขึ้นไปรอบอยู่นี่ <laughs> โอเค แหละแหมรอบก็ได้เด้อแหงดีแหมรอบก็ได้เด้อก็เดี๋ยวป้าตัวไปเด้อป้าไปแหมรอบก่อนแล้วใจโอเคครับให้อีลุงกับป้าเอาหลานไปกลับบ้าน ของเราขอไปดันดอยอีกรอบครับดันดอย2 รอบครับวันนี้ <laughs> ไปครับ ก็ลองก่อนลงมาแล้วครับ ยกไม้ยกมือครับ <laughs> ยกไม้ยกมือครับ มาถึงป้อมยามรอบ2แล้วครับทุกคน รอบสอง รอบที่สอง <laughs> เมื่อกี้รอบแรกมาทะลุนี่ครับ
จะนั้นสูงแค่ไหนก็ไม่เคยจะหวั่นเหงื่อจะไหลแค่ไหน
เนี่ย รอบสองไม่ไปครับ
ก็ยังยิ้มให้กัน ล้อหมุนทันใจใจมันเต้นตึกตัก
ไปดอยยาวครับทุกคน
มองไปสุดทางไกล
นะครับ
ฝันมาแวบวับ
เหนื่อย
หายใจ ลึกเข้าไป ให้ลมมันพาเราเก็บ
ขอผ่านหน่อยนะครับ โอ้รถสวยๆทั้งนั้นเลย
ทุกอย่าง
นู่นครับแป๊บแป๊บแป๊บ
ไว้ในดวงตา
ไม่รู้ไปไหน
ความสุขมันข้างหน้า
เราไม่มีไฟนะครับทุกคน <laughs> ถ้าตามตูดไปนี่ กลับนี่ค่ำแน่นอนฮะ โอเคครับผม ยกรอบสองครับ <laughs> โอเคครับผม ไปกันต่อ
มีทั้งฝุ่นทั้งแดดซ้อนตรงสองข้างทางแต่มีเสียงหัวเราะคอยกลบความอ้างว้าง
ครับ มารอบสองครับ
ล้มแล้วก็ลุกใหม่เช็ดเข้าแล้วไปต่อเรื่องราวบนสองล้อเขียนเองทุกกิโล
แรงเหลือครับ จัดรอบสองเลยครับทุกคน
หายใจ ลึกเข้าไป
ให้แรงมันไหลมาปล่อย
โอ้โห
ให้เหงื่อไหล ลา เอาความทุกข์ลง
ความสุขมันอยู่ข้างหน้าปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
ถึงลมจะแรงแค่ไหนหัวใจไม่เคยถอด
นั่งปั่นแบบ speed มาเลยครับ
ปั่นผ่านทุกความเหนื่อยปั่นข้ามทุกคำบอก
แค่เราไปด้วยกันปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
ถ้าท้อกันใหญ่หน้ามองท้องฟ้า
มีเรายังปั่นตามกันไปเรื่อย
วันพรุ่งนี้จะไกลเท่าไรไม่รู้
แต่วันนี้ไม่หยุดอยู่ตรงนี้
โอเคครับผม วันนี้ก็ได้เวลาลงครับ
แค่ไหนหัวใจไม่เคยท้อ ปั่นผ่านทุกความเหนื่อย ปั่นข้ามทุกคำบอกแค่เราไปด้วยกันปั่นไปอย่าเพิ่งจอด ปั่นไปอย่าเพิ่งจอด จะนั้นสูงแค่ไหนก็ไม่เคยจะหวั่นเหงื่อจะไหลแค่ไหนก็ยังยิ้มให้กันล้อหมุนทันใจใจมันเต้นตึกตักมองไปสุดทางไกล เห็นฝันเราแวบวับ หายใจ ลึกเข้าไป ให้ ลมมันพาเราเก็บทุกภาพทุกดาวไว้ในดวงตา ความสุขมันอยู่ข้างหน้าปั่นไปอย่าเพิ่งจอด ถึงลมจะแรงแค่ไหนหัวใจไม่เคยท้อปั่นผ่านทุกความเหนื่อยปั่นผ่านทุกคำบอกแค่เราไปด้วยกันปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
โอเคครับผม ถึงข้างล่างแล้ว นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมนะครับ จักรยาน พับได้นะฮะ
ล้มแล้วก็ลุกใหม่เช็ดเท้าแล้วไปต่อเรื่องราวบนสองล้อเขียนเองทุกกิโล
<laughs> มันดันดอย เหนื่อยเอาเรื่องครับทุกคน
หายใจ ลึกเข้าไป
ให้ แรงมันไหลมาปล่อยให้เหงื่อไหล ลา เอาความทุกข์ลง
ความสุขมันอยู่ข้างหน้าปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
ถึงลมจะแรงแค่ไหนหัวใจไม่เคยท้อ
ปั่นผ่านทุกความเหนื่อยปั่นข้ามทุกคำบอก
แค่เราไปด้วยกันปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
ถ้าท้อกันไงหน้ามองท้องฟ้า
มีเรายังปั่นตามกันไปเรื่อย
วันพรุ่งนี้จะไกลเท่าไรไม่รู้
แต่วันนี้ไม่หยุดอยู่ตรงนี้ ความสุขมันอยู่ข้างหน้าปั่นไปอย่าเพิ่งจอดถึงลมจะแรงแค่ไหนหัวใจไม่เคยท้อ
ปั่นผ่านทุกความเหนื่อย
ปั่นผ่านทุกคำบอกแค่เราไปด้วยกันปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
น้ำลายเหนียวหมด
ปั่นไปอย่าเพิ่งจอด
ท่านภาวนาไป โอเค มาถึงบ้านละ ไปดูหน้าตัวเล็ก โอ้ยตีแบตครับ แรงตึง แล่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  แล่